หลายคนอาจจะติดภาพจำว่าแม่มดคือคนที่ชั่วร้าย แต่ในสมัยโบราณ เหล่าแม่มดนั้นได้ช่วยรักษาผู้คนจากอาการบาดเจ็บทางจิตใจ แถมยังเป็นผู้ช่วยที่ผดุงครรภ์เด็กทารกอีกด้วย และในสมัยนี้ก็มีความเชื่อเกี่ยวกับแม่มดหลงเหลืออยู่ ปัจจุบันเรียกว่าเป็นศาสนาใหม่ หรือลัทธิใหม่เกิดขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นลัทธินอกรีตในฝั่งตะวันตก ศาสนานี้มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติ พลังจิต การเรียนรู้และเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ ซึ่งศาสนาหรือลัทธินี้ถูกเรียกว่าเพแกน คำว่าเพแกนมีรากศัพท์มาจากภาษาละติน ซึ่งหมายถึงผู้อาศัยอยู่ในชนบท หรือชาวบ้านนั่นเอง แต่ในความหมายเชิงกว้างนั้น หมายถึงศาสนาหรือวิธีการปฏิบัติของชนสมัยก่อน การเผยแพร่คริสตศาสนาในแถบยุโรป ซึ่งมีการเคารพนับถือพระเจ้าแบบพหุเทวนิยม ศาสนาเพแกนเป็นกลุ่มลัทธินอกศาสนาที่ไม่ใช่ศาสนาหลักของโลก อย่างศาสนาคริสต์ อิสลาม พราหมณ์ฮินดู พุทธ เป็นต้น แต่ศาสนาเพแกนจะจัดอยู่ในกลุ่มของศาสนาท้องถิ่น ในเมื่อเราเข้าใจความหมายของเพแกนแล้ว เรามาพูดถึงวิคคาบ้างว่าคืออะไร วิคคาคือศาสตร์แห่งธรรมชาติ ชาววิคแคนคือผู้ดำรงซึ่งธรรมชาติ และถือเป็นส่วนหนึ่งของเพแกน ชาววิคคาหรือวิคแคนมักจะเรียกตัวเองว่าเป็นพ่อมด แม่มด มีการทำพิธีกรรมต่างๆ ในวันที่พระจันทร์เต็มดวง มีการอุทิศตนเพื่อสังคม ใช้พลังจากหิน คริสตัลธรรมชาติ ดิน น้ำ ลม ไฟ สมุนไพรต่างๆ และมีการสร้างสังคมเล็กๆขึ้นมา ตามความเชื่อของชาววิคคา จะมีการชำระล้างพลังงานลบด้วยการออกไปรับพลังงานธรรมชาติ นั่งสมาธิ ปรับสมดุลพลังงาน ใช้กฎแรงดึงดูด คิดถึงแต่สิ่งดีๆ ฝึกจิต ซึ่งการฝึกจิตก็จะช่วยให้เชื่อมโยงกับพลังธรรมชาติได้ดี ทำให้มีเซนส์หรือมีการตื่นรู้ มีจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดี สัญลักษณ์ของชาววิคคาคือรูปดาวห้าแฉก คล้ายๆกับสัญลักษณ์บูชาซาตานที่เป็นดาวห้าแฉกกลับหัว ซึ่งแทนสัญลักษณ์จิตวิญญาณ ดิน น้ำ ลม ไฟ ศาสนานี้เชื่อว่าเทพเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ วิคคาในแบบดั้งเดิมนั้น ประกอบพิธีกรรมเป็นกลุ่มที่เรียกว่าโคเว่น ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด 13 คน แต่สมัยใหม่สามารถทำแบบคนเดียวได้ เรียกว่า โซลิตารี วิคคาไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับซาตาน แต่วิคคาเชื่อว่าสิ่งชั่วร้ายมาในรูปแบบของพลังงานลบเท่านั้น นอกจากนี้ยังเชื่อเรื่องกรรม การกระทำทุกอย่างย่อมมีผลของมันเสมอ ไม่ว่าร้ายหรือดี วิคคาจึงมีคำแนะนำในรีตข้อสุดท้ายว่า จงกระทำตามเจตนารมณ์ ถ้าไม่กระทำอันตรายใดๆ และนี่คือคำแนะนำที่วิคคายึดถือสูงสุด ผู้ใดปฏิบัติตามคำแนะนำนี้อย่างเสมอ ผู้นั้นย่อมเป็นวิคแคนอย่างแท้จริง วิคคามีเป้าหมายสูงสุด คือการเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ซึ่งจะต้องเข้าถึงศาสตร์วิคคาในระดับความรู้ทางจิตวิญญาณเท่านั้น มีคนบางกลุ่มที่บอกว่าวิคคากับศาสตร์พ่อมดแม่มดคือสิ่งเดียวกัน แต่ถ้าจะพูดให้ถูกน่าจะเรียกว่าคล้ายคลึงและเกี่ยวพันกันมากกว่า โดยวิคคานั้นจะฝึกและศึกษาเฉพาะเวทมนต์ที่ไม่เป็นอันตรายใดๆ และส่งผลดีเท่านั้น ขอสรุปสั้นๆไว้ว่า วิคคาทั้งหมดเป็นเพแกน แต่เพแกนทั้งหมดไม่ใช่วิคคา เช่นเดียวกับพ่อมดแม่มดทุกคนไม่เป็นวิคคาและเพแกน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับลัทธิเพแกน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนของคุณที่ชื่นชอบการฟังเรื่องเล่าและตำนานต่างๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ